ค่ะแม่
เอ
โอ
อ้เอ้า
ยวันนี้มาแล้วนะคะ
นี่เดี๋ยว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 นะ
สดๆนะคะแม่น้องขายังไงคะ
แม่น้องเซอร์ไพรส์สดๆ
อ่ะก็ต้อง
นะคะ
เลย
พี่เต๋อเป็นนักข่าวพี่เต๋อต้องถามโอ้ดอกไม้มาด้วยโอ
ยังไงคะ เออ
วันนี้มา
้
โอ้มอบกระเช้าน่ารัก
MissEarth ก็ต้องเอาดอกไม้มา มอบความ
ค่ะ
เอ
สดชื่นให้แม่น้องค่ะ
หันหน้า
อ
ค่ะ
มานี้หน่อยน้ำเพชรน้ำเพชรจ๋า
เออ
เพชรหันหน้ามา
ค่ะโอ้ยสดๆเลยนะคะโดยไม่คาดฝันเลยนะคะ
เออ
ขอให้หนูกลับมา
แม่น้องมองกล้องหน่อยครับแม่น้องมองกล้องหน่อยครับ
ดรน้องครับ
เป็นขวัญใจ
กล้องนี้ครับผม
น้องครับ
ของ
แม่น้องมองกล้องนี้ครับผม
แฟนนางงามนะคะ
น้ำเพชรมองกล้องนี้ด้วยนะคะสวยมากครับ
ทุกคนงงเกิดอะไรขึ้น
ก็บอกแล้ว
แล้วก็
เป็นขวัญใจแม่น้องก็พอละค่ะ
ก็บอกแล้วว่าเขาไปดูกันไม่ใช่เหรอ
ขอบคุณนะคะแม่
ให้ลูกแบบว่าเดินทาง
เขาดีกันแล้วใช่ไหม
เหรอ
ปลอดภัยเป็น
เขาให้อภัยกันแล้วนี่ไง
เหรอ
ขวัญใจแล้วก็
เอาเธอถ่ายเขาหน่อยที่เขาพูดอะไรบ้าง
มีความแบบปังนะคะแล้วก็เป็นเด็กดีตลอดไปนะคะ
ขอบคุณค่ะแม่ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ
เออนี่ไง
นี่แม่
เดี๋ยวเอามาช่วยเป็นกรรมการด้วยอ่ะ
ก็
เออ
ได้น้ำเพชร
เดี๋ยวเพิ่มรายชื่อค่ะ
อันเลิ
เออ
ศ
ก็ให้ลูกกลับมา
ไม่ปิด ประตูใส่แล้วนะเออไม่ปิดแล้วนะเออ
ค่ะ นี่แหละปีที่แล้วปิดประตูแต่ไม่ปิดหัวใจนะคะ
เออ
ประตูปิดแต่หัวใจไม่ปิดค่ะ
น้ำเพชรบอกว่าวันนี้น้ำเพชรไปสูญเงินไป5 ล้านจะมากู้อะด็อกเตอร์10 ล้าน
ยังไงคะเต๋า
นี่นะคะ
มีของด้วย
มันเป็นหนี้ใครอ่ะมันไปโดนเขาโกงมา5 ล้านอ่ะ
ใส่พวงมาลัยเอาใส่พวงมาลัยแล้ว
ด็อกเตอร์ช่วยไปสัก10 ล้าน ด็อกเตอร์รวย
น้ำเพชรหันมาหน่อยน้ำเพชรหันมาหน่อย
ของท่านประธานค่ะ
รับพวงมาลัย
เออ
อ้าวยินดีด้วยนะคะไม่มีมิตรแท้และไม่มีศัตรูถาวรค่ะในโลกใบนี้นะคะ
หน่อย
ใช่ค่ะ
ค่ะรักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทยจะ
เออ
ใกล้
เออ
อยู่ชาติไหนไหน
ใกล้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 ๆหน่อย
ค่ะ
จบค่ะ
ปีที่แล้วก็เป็นห่วงเขาไม่ได้อะไรเลยไม่อยากให้เขาต้องไปโดนอะไรใครว่าอะไรอย่างเงี้ยก็กลัวว่าจะปิดทุกจุดให้ว่าเฮ้ยลูกอย่าไปพูดตรงนั้นลูกไม่พูดนะอะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่าลูกอาจจะเข้าใจผิด
นะคะ เออ เออ เออ
แล้วพอวันที่หนูมาแม่ก็มีโอกาสได้นั่นอยู่กำลังรันคิวกันอยู่แล้วข้างในก็ปิดห้องด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เป็น
เออ นะคะ
safe zone ที่แบบเผื่อพี่ๆทีมงานแล้วก็นางงามจำนวนก็จำกัด
ค่ะ
แล้วตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ก็ไม่ได้คุยกันเลย
ใช่ค่ะนะคะ
ก็เลยแบบว่า
ดีค่ะดีค่ะนะคะ
ก็ขอบคุณพี่เต๋า
ใช่ค่ะพี่โก
ขอบคุณพี่โก้
้ ค่ะ
นะคะที่ทำให้เราได้เจอกันในวันนี้
ด้วยความยินดีค่ะ
แล้วก็
แล้วต่อ
ค่ะ
ขอบคุณ
ไปก็มาช่วยแม่ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ยินดีเลยค่ะ
ช่วยแม่
นะคะแล้วก็
แม่
ด้วย
คุณแม่จะให้กู้อีก5 ล้านเพราะแม่รวยมาก
10 ค่ะ10ค่ะ10 ล้านค่ะ
นั่งตรงนี้
ห้ามมองก่อนนิดนึง
แม่รวยมาก แม่รวยมาก
ได้
ช่องไหนกันบ้างเนี่ย
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ
มีช่อง4ไหม
ขอบคุณครับ